สวัสดีครับพี่น้องผู้ที่มีใจรักในเครื่องเสียงบ้านๆทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องบ่าวอีสาน แชนแนล อีกคือเก่า ใน EP นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เพาเวอร์แอมป์ อีกคือเก่านะครับ มื้อนี้เฮาก็มาในค่าย Audio Jockey รุ่น FS 9000 นะครับ ก็มีพี่น้องเพิ่นได้แนะนำกันเข้ามานะครับทางช่องบ่าวอีสาน แชนแนล ก็บ่ขัดศรัทธานะครับ จัดให้ทันทีตามคำขอนะครับ สำหรับเรื่องราวของ เพาเวอร์แอมป์ ในค่าย Audio Jockey รุ่น FS 9000 นะครับ จะมีเรื่องราวเป็นจังไดนั้นนะครับก็ติดตามในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ ครับสำหรับรายละเอียดของ เพาเวอร์แอมป์ ในค่าย Audio Jockey รุ่น FS 9000 นะครับ สำหรับ เพาเวอร์แอมป์ รุ่นนี้ก็เป็น เพาเวอร์แอมป์ ภาคขยายแบบ Class AB บวกนะครับ เป็นนวัตกรรมล่าสุดของภาคขยาย Class AB ที่นำเอาเทคโนโลยีการประหยัดพลังงานแบบ Class D มาผสมผสานกับ ภาคขยายแบบ Class AB นะครับ สำหรับภาคจ่ายไฟก็เป็นระบบ Switching Power Supply แบบควบคุมแรงดันนะครับ ที่มีระบบชดเชยแรงดันภายในเครื่อง เฮ็ดให้ เพาเวอร์แอมป์ สามารถให้กำลังทางเอาต์พุตได้สูงสุดนะครับแล้วก็ให้พลังงานคงที่ สำหรับกำลังวัตต์ของ เพาเวอร์แอมป์ FS 9000 ของค่าย Audio Jockey นะครับ ในโหมดสเตอริโอนะครับก็มีกำลังวัตต์อยู่ที่ 1,600 วัตต์คูณ 2 ที่ 8 โอห์ม 2,800 วัตต์คูณ 2 ที่ 4 โอห์ม แล้วก็ 3,500 วัตต์คูณ 2 ที่ 2 โอห์ม เป็น เพาเวอร์แอมป์ ที่โหลดได้ถึง 2 โอห์มนะครับ สำหรับโหมด bridge mono นะครับ ก็ได้กำลังวัตต์อยู่ที่ 5,600 วัตต์ที่ 8 โอห์ม แล้วก็ 7,000 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ ก็ถือว่าเป็น เพาเวอร์แอมป์ ที่มีกำลังขับที่สูงอีกรุ่นหนึ่งนะครับของค่าย Audio Jockey ก็สามารถขับดอกลำโพงปาก 18 นะครับ บ่ว่าจะเป็นโค้งล้อโค้งปั๊มได้ถึงข้างละ 3-4 ดอกกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่ามีกำลังขับที่สูงพอสมควรนะครับ สำหรับราคาก็อยู่ที่แท่นละ 34,000 บาท นะครับแท่นละ 34,000 บาท สำหรับราคานี้ก็มีบวกมีลบอีกคือเก่านะครับ ครับสำหรับรายละเอียดของ เพาเวอร์แอมป์ ในค่าย Audio Jockey รุ่น FS 9000 นะครับก็มีมาฝากตอนพี่น้องเพียงเท่านี้ สำหรับพี่น้องที่จะเพิ่มเติมข้อมูลนะครับก็เพิ่มเติมมาได้เด้อนะครับทางคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ สุดท้ายนี้นะครับบ่มีหยังหลายให้พี่น้องช่องบ่าวอีสาน แชนแนล อยู่ดีสำบายสู้ปู่สู้คน สวัสดีครับ